สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่น่าสนใจครับ สำหรับคลิปนี้เสนอ 4 คู่ด้วยกันที่น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจรับชมนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคู่แรกเนี่ย นำเสนอคู่ไหนบ้างนะครับ สำหรับคู่แรกเนี่ยนะครับก็เป็นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับคู่ระหว่างเวสต์แฮมเจอกับเซบีย่านะครับ ในคืนวันที่ 17 นะฮะเวลาตี 3นะครับนะซึ่งนัดนี้เวสต์แฮมเนี่ยเป็นเจ้าบ้านชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เรื่องของ 11 ตัวจริงเนี่ยนะครับคาดการณ์กันก่อนเกี่ยวกับ 11 ตัวจริงเนี่ยก็คาดว่าในส่วนของเวสต์แฮมเนี่ยจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็มีวาลาซิส ลันซีนี่บาโปฟอนเนานะครับแล้วก็ไซอิสเบลลามานี่คือพวกแนวรุกแล้วก็กองหน้าครับ ส่วนมิดฟิลด์คู่เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นดิแคนไรท์โทมัสซูชิกจับคู่กันเป็นมิดฟิลด์คู่กลางนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยคาดว่า4แนวรับจะเป็นเครสเวล ซูมาดอสันแล้วก็จอห์นสันนะครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นอาริโอรานะครับนะ ส่วนทีมเยือนครับเซบีย่าเนี่ยมาในระบบ 4-3 ครับก็จะมีมูเนียนะครับเป็นแนวรุกฝั่งขวาแล้วก็มีเอเนเซรี่นะครับเป็น กองหน้าตัวกลางหรือว่ากองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับส่วนริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นอองโตนี่มาร์ซิยาวนะครับกลาง3คนเนี่ยมีเดเลนี่นะครับรากิติดโคโรนานะครับแล้วก็4แนวรับเนี่ยประกอบไปด้วยเชซุสนาบาชูกุนเดคาร์ลอสแล้วก็ออกัสตินสันนะครับนะ ส่วนสภาพทีมเนี่ยนะครับทางโรเบเตกีหรือว่าเซบีย่าเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะครับอย่างเช่นลูคัสอาเคมโปสเนี่ยก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ยังมีซูโซที่ได้รับบาดเจ็บมีมาโกสอาคุนย่านะครับแล้วก็คาริมลีกิกนะครับมีกองซาโลมอนเทียฟรันโดเอลิกลามิล่านะครับแล้วก็อเรฮันโดโกเมสนะซึ่งมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนทางเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมเนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับ3ผู้เล่นครับอย่างเช่นวาลาเมียคูฟาวนะครับยารอดโบเว่นแล้วก็ออกบอนนานะครับ ฟอร์มหลังกันหน่อยนะครับฟอร์มหลังเนี่ยมีออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับผลงานล่าสุดของเวสต์แฮมเนี่ยนะครับก็ชนะมา2เสมอ1แพ้3นะครับส่วน5ฟอร์มนัดหลังของเซบีย่าเนี่ยนะครับก็ชนะมา2เสมอ3แล้วก็แพ้1ด้วยกันนะครับนะ ซึ่งฟอร์มการเล่นในบ้านแล้วก็นอกบ้านของทั้ง2ทีมเนี่ยผลงานในบ้านของเวสต์แฮมเนี่ยนะฮะก็ชนะ3ครั้งเสมอ1แล้วก็แพ้1ส่วนผลงานนอกบ้านของเซบีย่าเนี่ยไม่ค่อยดีครับชนะ0เสมอ4ด้วยกันนะครับหนักไปทางด้านเสมอซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็แพ้1ด้วยกันนะครับนี่คือสถิติภาพรวม ของทั้งคู่นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นั่นเองนะครับนะ แล้วก็นักเตะที่น่าติดตามที่สุดเนี่ยก็ ทางฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยได้เป็นดิแคนไรท์นะครับส่วนทางเซบีย่าเนี่ยก็น่าจะเป็นเอเนซีรีนั่นเองครับแนวรุกกองหน้าตัวสำคัญของทีมนะครับโอเคนี่คือคู่แรกนะครับที่เอามาพูดถึงกันนะครับส่วนคู่ที่2เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับคู่ระหว่างกาลาตาซารายนะครับพบกับทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนานะครับนะ ซึ่งเรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงกันก่อนนะครับ ฝั่งของ ทางบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับทีมเยือนก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีโอบาเมยองนะครับอาดามาตาโอเร่นะครับทางฝั่งขวาแล้วก็เฟอร์รานตาเรสตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับนะส่วนกองกลาง3คนก็ประกอบไปด้วยเปดรีบูสเกตนะครับเดจองนะแล้วก็4แนวรับมีจอร์จินโดเดสนะครับอาราโคกาเซียจอร์ดี้อัลบานะครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยก็เป็นแตสเตเกนนะครับมาในระบบ 4-3 ส่วนเจ้าบ้านอย่างกาลาตาซารายเนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 ก็จะมีตัวเก่งของพวกเขาอย่างฟากูรี่นะครับมูฮัมเหม็ดนะมาเกานะโบอี้หรือว่าแบ็กซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นไฟอันโฮที่มีประสบการณ์มากมายในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับนี่คือตัวหลักของพวกเขาก็น่าจะพร้อมนะฮะส่วนในเรื่องของความพร้อมของทีมเนี่ยนะครับก็จะได้เห็นว่าทางกาลาตาซารายเนี่ยไม่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บครับค่อนข้างฟูลเป็นอย่างมากนะครับแต่ทางทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับก็มีนักเตะได้รับบาดเจ็บอยู่5รายด้วยกันนะครับก็มีเซอร์จิโรเบโต ซามูเอล อุมติตี้อัสซูฟาติ อเล็กซ์บาลเด้นะครับแล้วก็มีดาวรุ่งอีกหนึ่งรายนะที่รองลงมานะครับแต่ว่าสภาพทีมก็อย่างที่เราได้เห็นกันว่าข้อค่อนข้างฟูลทั้ง2ทีมเลยนะครับนะตัวหลักสามารถใช้งานได้ ส่วนฟอร์มหลังกันนะครับฟอร์มหลังเนี่ยมีออกมาอย่างไรกันบ้างของทั้ง2ทีมนะครับ ฟอร์มหลังเนี่ยผลงานนัดล่าสุดของกาลาตาซารายเนี่ยนะครับชนะ3เสมอ2แพ้1นะครับแล้วก็บาร์เซโลนาทีมเยือนเนี่ยชนะ5เสมอ1แพ้0ด้วยกันนะครับซึ่งบาร์ซ่าฟอร์มเริ่มที่จะเข้าฝักแล้วนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นในบ้านของกาลาตาซารายเนี่ยนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2ผลงานก็กลางๆนะมีทั้งแพ้มีทั้งชนะแล้วก็เสมอครบทุกรสชาตินะครับ ส่วนทางบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านถือว่า perfect ทำได้ดีครับไม่แพ้ใครเลยนะฮะ5ฟอร์มนัดหลังเนี่ยนะครับชนะมา4เสมอ1นะครับ ซึ่งเกมวันนี้มีแววเป็นไปได้สูงครับที่บาร์เซโลนาน่าจะเก็บชัยไปได้นะครับนะก็ โอเดียงไปเรื่องของบาร์ซ่าชนะแหละนะครับจากหลายๆสื่อที่มีการทำแนวโน้มว่าบาร์ซ่าน่าจะเก็บชัยไปได้ในเกมวันนี้นะครับ ส่วนคู่ต่อมาครับก็เป็นในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่ระหว่างแรนพบกับเลสเตอร์นะครับเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับนะแรนเป็นเจ้าบ้านเลสเตอร์เป็นทีมเยือนนะครับ คู่นี้มีการคาดการณ์11ตัวจริงอย่างไรกันบ้างนะครับก็ทางเลสเตอร์เนี่ยมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยมีเจมส์จัสตินแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ ดานิเอลอามาเตนะครับชักล่าโซยุนชูแล้วก็รุกโทมัสนะฮะนี่คือแนวรับแล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับกองกลางเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยยูริเตลมันนะครับวิลฟริดเอดีดีแล้วก็ยังมีเคอร์นานเดเวอรี่ฮอลนะครับส่วนแนวรุก3คนเนี่ยประกอบไปด้วยมาร์คออไบรตันนะครับแพทสันดาก้าแล้วก็ฮาวิบานนะครับส่วนในระบบการเล่นของเจ้าบ้านเนี่ยก็น่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับก็จะมีมาร์ตินเทเลอร์นะครับแล้วก็จะมีพวกตัวหลักๆอย่างเจเรมี่โดกูนะครับ โจนัสมาตินอะไรประมาณนั้นครับที่พร้อมลงสนามนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมเนี่ยทางฝั่งของแรนเนี่ยก็มีนักเตะได้รับบาดเจ็บราวๆ5รายด้วยกันนะครับตามภาพนี้เลยนะฮะ ส่วนฝั่งของเลสเตอร์เนี่ยมีนักเตะได้รับบาดเจ็บก็คือไรอันเบอร์ทานนะครับคาสตันเย่นะจอห์นนี่อีเวนแล้วก็เจมี่วาร์ดี้เป็นตัวหลักทั้งนั้นเลยครับ4รายที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนผลงานทั้ง2ทีมในรายการนี้ครับแรนเนี่ยแพ้1ครั้งชนะ2แล้วก็เสมอ1ครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยผลงานดีในรายการนี้ครับชนะไป3ครั้งด้วยกันนะครับนะฟอร์ม5นัดหลังของทั้ง2ทีมครับแรนเนี่ยชนะมา4เกมแพ้1เกมก็คือแพ้กับเลสเตอร์ในศึกฟุตบอลศึกนี้แต่ว่าเป็นเลกแรกนะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยก็นัดล่าสุดไปแพ้ทางอาร์เซนอลมา 0-2 นะครับแล้วก็ชนะ4เกมรวดครับรวมกันเป็น5เกมชนะ4แพ้1นะครับผลงาน5นัดหลังของทั้งคู่เนี่ยพอๆกันเลยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับก็มองว่า น่าจะออกมาเรื่องของผลเสมอมากกว่าแล้วก็อาจจะโอนเอียงไปในส่วนของเจ้าบ้านอย่างแรนเนี่ยที่น่าจะเก็บชัยไปได้นะครับในเกมนัดนี้นะ ส่วนคู่สุดท้ายครับที่นำมาเสนอกันครับก็คือคู่ระหว่างเอเวอร์ตันพบกับนิวคาสเซิลนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเตะเวลา 2:45 ครับเตะดึกเตะเช้ากันเลยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงกันก่อนนะครับ เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยมาในระบบ 3-4-2-1 ครับแฟรงค์ลัมพาร์ดน่าจะจัดแบบนี้ฮะโดยมีจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับเป็นผู้รักษาประตูถัดขึ้นมาครับเป็นพวกตำแหน่งแนวรับนะครับเซนเตอร์3คนก็ประกอบไปด้วยเซนเตอร์ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นเบนกอดฟี่ครับเซนเตอร์ตัวกลางครับก็เป็นไมเคิลคีนนะแล้วก็เซนเตอร์ฝั่งขวาเนี่ยเป็นเมสันโฮเกตนะครับ และถัดขึ้นมาครับเป็นตำแหน่งกองกลางกันบ้างนะครับวิงแบ็กซ้ายครับประกอบไปด้วยไมโครเรนโกนะครับแล้วก็มีดอนนี่ฟานเดอร์เบกยืนคู่กับดูโคเร่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับแล้วก็มีทางโคแมนเป็นวิงแบ็กขวานะครับถัดขึ้นมาอีกครับเป็นพวกตัวรุกเนี่ยประกอบไปด้วยดาเมรายกีนะครับแล้วก็มีกอร์ดอนริชาร์ลิซอนนะครับนี่คือกองหน้าตัวเป้าของเอเวอร์ตันนะครับซึ่ง นักเตะที่น่าติดตามที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นริชาร์ลิซอนอยู่แล้วนะครับนะ ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลทีมเยือนครับมาในระบบ 4-3 ครับ ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเนี่ยดูบราฟกาครับแนวรับมี 4 คนเนี่ยก็คือคราฟเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็เซนเตอร์คู่เนี่ยเป็นฟาเบียนแชร์นะครับแล้วประกบคู่กับเบิร์นนะฮะส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยเป็นทาร์เก็ตนะครับกองกลาง 3 คนเนี่ยเป็นวิลล็อกนะครับจอนโจเชวี่แล้วก็ทางกองกลางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโจเอลรินตันนะครับส่วนแนวรุก 3 คนเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยเมอร์ฟี่วูดนะครับแล้วก็ไรอันเฟเซอร์นะครับนี่คือเรื่องของการจัดทัพคาดการณ์11ตัวจริงของทั้ง2ทีมครับทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับก็กำลังฟอร์มร้อนแรงด้วยนะครับนะต่อมาเนี่ยเรื่องของสภาพทีมเนี่ยดูเหมือนว่าทางเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับจะไม่มีผู้เล่นให้เลือกใช้เยอะกว่านะครับก็จะมีติดโทษแบนอย่างเคนนี่แล้วก็ยังมีทอมเดวี่นะครับมีฟาเบียนเดลฟแล้วก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับที่มีอาการบาดเจ็บกันไปส่วนทางทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยเคเดนทิปเปียเจ็บยาวครับจาเมลรีวิสนะครับแล้วก็อีซักเฮเดนคอรัมวิลสันที่เป็นศูนย์หน้าตัวสำคัญก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาแล้วก็ฟอร์ม 5 นัดหลังของทั้งคู่เนี่ยนะครับสถิติที่เคยพบกันมาเนี่ยก็คือทางนิวคาสเซิลเนี่ยนะฮะสามารถชนะได้ 3 ครั้งเสมอ 1 แล้วก็เอเวอร์ตันชนะ 1 ครั้งด้วยกันนะครับสถิติที่พบกันในบ้านของเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะทางนิวคาสเซิลก็เสมอไป 2 ครั้งแพ้ 1 ครั้งแล้วก็เอเวอร์ตันชนะได้ 2 ครั้งด้วยกันนะครับนะ แล้วก็ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยนะครับผลงานเอเวอร์ตันไม่ค่อยดีครับในช่วงหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 4 ครับโดย 2 เกมนัดล่าสุดเนี่ยก็แพ้วูฟแล้วก็แพ้ท็อตแนมสเปอร์นะครับทั้งเกมเยือนแล้วก็เกมเหย้าด้วยนะฮะ แต่ในนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับผลงานเริ่มดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับอาจจะมีสะดุดบ้างในเกมพบกับเชลซีนะครับไปแพ้มาแล้วก็เสมอ 1 ครั้งแล้วก็ชนะ 4 ครั้งด้วยกัน ผลงานในบ้านของเอเวอร์ตันครับก็ชนะมา 3 เสมอ 0 แพ้ 2 นะครับ ส่วนผลงานเกมเยือนของนิวคาสเซิลเนี่ย ชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับซึ่งเกมนี้ก็มีการโอนเอียงไปที่นิวคาสเซิลน่าจะเก็บชัยได้เพราะว่าตอนนี้นิวคาสเซิลผลงานล่าสุดเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงมากกว่าเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันเนี่ยอยู่ในช่วงที่กดดันนะครับแต่ว่านิวคาสเซิลกำลังคึกเลยนะครับเพราะว่าชนะมา 4 เสมอ 1 แพ้ 1 อ่ะส่วนใหญ่ก็มีเปอร์เซ็นต์การชนะเยอะกว่านะครับหลายๆสื่อในอังกฤษก็ยกว่า นิวคาสเซิลน่าจะเก็บชัยเหนือเอเวอร์ตันไปได้นะครับอาจจะไม่ขาดนะครับแต่ว่าน่าจะเก็บ3แต้มได้นะฮะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ